โอ้ย โอ้ย
คุณป้า คุณป้าดื่มไม่ได้นะคะ
อ๋อโอ้ย นี่คุณอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
ก่อนผ่าตัดแม้แต่น้ำก็ไม่ได้ค่ะ
ฉันรู้ก่อนผ่าตัดห้ามอาหารแต่ฉันว่าน้ำมันไม่เป็นอะไรหรอกนะ คนเราไม่ดื่มน้ำแล้วตายรู้หรือเปล่าเป็นหมอกับเขาได้ยังไงกันน่ะ เออไม่เอาอะ
คุณป้าคะ
นะ
เพราะว่าฉันเป็นหมอคุณป้าต้องเชื่อฟังคำสั่งฉัน หากคุณป้าอยากปลอดภัยต้องฟังคำพูดของหมอเข้าใจไหมล่ะคะ เพราะว่าเราห่วงความปลอดภัยของป้าตอนนี้ฟังดีๆนะคะก่อนจะผ่าตัดห้ามทานอาหารและน้ำอย่างเด็ดขาดค่ะถ้าทานได้เราจะบอกคุณป้าเองนะคะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วไม่ต้องดูนักหรอก
ดรเหยียนมีอะไรเหรอคะ
เอาไม่มีค่ะ เอาไปเก็บด้วย
ค่ะ